สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำซุปเนื้อนะครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้เลยนะครับ พระเอกของงานนี้ก็คือเนื้อวัวนะครับ เนื้อเป็นเนื้อส่วนน่อง ก้อนนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ต่อมาคือบรรดาเครื่องเทศที่ใช้นะครับในการทำในครั้งนี้ก็จะมีกระเทียม รากผักชี พริกไทยนะครับ เม็ดผักชีครับ ลูกกระวานนะครับโป๊ยกั๊กอบเชย แล้วก็ขิงนะครับ ต่อมาก็คือหอมหัวใหญ่นะครับ มะเขือเทศนะครับ หอมแดง เดี๋ยวจะไปเจียวนะครับ ไปไว้โรยตอนข้างบนฮะ เจียวให้กรอบนะฮะ มะนาว พริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็จะใช้เกลืออย่างในการปรุงรสนะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าผมจะทำซุปเนื้อนะครับ เป็นเนื้อน่องตัวนี้ได้ยังไงจากส่วนประกอบเหล่านี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มลงมือทำแล้วนะครับ ผมก็ได้นำเอาเจ้าเครื่องเทศนะครับ มาต้มในน้ำเดือดนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ให้เครื่องเทศก็ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเบาไฟแล้วก็นำเนื้อลงไปตุ๋นต่อเลยครับ ผมจะตุ๋นแบบเปิดหม้อนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเอาเนื้อลงไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เบาไฟนะครับ ลงมาแล้วให้น้ำก็เดือดปุดๆไม่ต้องเดือดแรงนะครับ เพราะไอ้กลิ่นหอมของเครื่องเทศที่ใส่ไปก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ผมจะใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปทั้งก้อนเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ทั้งก้อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เงี้ยตุ๋นไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงครับหลังจากนั้นผมจะนำเนื้อที่ตุ๋นเนี่ยขึ้นมาตัดเป็นชิ้นพอคำนะครับเพื่อว่าถ้าตัดเป็นชิ้นเราไม่ใส่ตอนนี้เลยเนี่ยทำให้เนื้อเขารูปร่างไม่สวยไม่น่ากินนะครับแต่ถ้าตัดตอนที่เขาสุกแล้วเนี่ยเนื้อก็จะได้รูปทรงที่สวยงามตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ตุ๋นเนื้อจนครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยเข้าไปหั่นเป็นชิ้นนะฮะ เป็นชิ้นพอคำแล้วนะครับ แล้วจะตุ๋นต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะให้เขาเปื่อยแล้วก็ถึงจะใส่หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศลงไปนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เนื้อของเราก็เปื่อยนุ่มได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเติมผักลงไปนะครับ หอมหัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ ก็นี่เลยครับมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวพอต้มจนมะเขือเทศเขา สุกแล้วก็ หอมหัวใหญ่เขาสุกใสนิ่มได้ที่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันต่อไปนะครับ ครับถึงตอนนี้ผมก็ต้มเจ้ามะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่จนนุ่มสุกดีแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับ ซุปเนื้อนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสแล้วก็ชิมกันนะครับ การปรุงรสเนี่ยผมจะ ปรุงในชามครับ คือทำกันชามต่อชามเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปได้เลยนะครับ
นำไปสู่ความแก่ความเจ็บและความตายได้อย่างสิ้นเชิง
ครับก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสของ เจ้าซุปเนื้อนี่นะครับ โดยซุปเนื้อของทางอิสลามเนี่ย โดยหลักเขาจะปรุงด้วย
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เกลือนะครับ ไม่ใช่น้ำปลา แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนตำนะฮะ
มีพระปัจฉิมวาจาก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า
แล้วก็มีน้ำมะนาวมี3อย่างนี้นะครับ
วยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเดทะ
รสชาติก็จะเขาจะให้ประมาณว่าเปรี้ยวนำเผ็ด แล้วก็มีเค็มนิดหน่อยนะครับ
แปลความว่า
ทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา
สังขาร มีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา
ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะ ใส่ไปเลยนะรองไว้ก้นถ้วย แล้วก็เดี๋ยวพอเอา
ท่านทั้งหลาย
น้ำซุปมาราดเนี่ย
จงนำความไม่ประมาทให้ถึงภาวะเถิด
ไอความร้อนจะทำให้ความหอมของขึ้นช่ายกับต้นหอมเนี่ย
จึงขอทุกท่าน
ออกมาด้วยแล้วสุดท้ายถึงจะ
หันกลับมาพิจารณาชีวิตของตนเถิด
โรยด้วย หอมเจียวซึ่งผมเจียวไว้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปปรุงรสกันต่อเลยนะครับ
ผู้ล้วนกำลังเผชิญภยันตรายกันอยู่
ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ เมนูเจ้า ซุปเนื้อนะครับ วันนี้เป็นส่วนเนื้อน่องนะครับ เดี๋ยวมาชิมว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวขอเริ่มด้วยการชิมน้ำก่อนนะครับ กลมกล่อมครับ เปรี้ยว เผ็ดแล้วก็ เค็มนิดหน่อยตาม แบบของซุปเนื้อของอิสลามเขา แล้ว กินคู่กับพวกข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่นะครับ ความหอมของหอมเจียวไม่ชัดเลย แล้วก็น้ำซุปก็กลมกล่อมนะฮะ หวาน เดี๋ยวลองตัวเนื้อดูบ้างนะครับ ก็ไม่ถึงกับ เปื่อยมากนะครับ ก็ ยังให้เหลือได้เคี้ยวบ้างนะครับ มันมีเอ็นที่จะตัดยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเคี้ยวก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ สดชื่นมากครับ เปรี้ยวเผ็ด เนื้อนุ่มกำลังดีครับไม่ถึงกับเปื่อยมากคือได้เคี้ยว ตอนตัดนี่เหมือนว่าจะเหนียวสักนิดนึงแต่ว่าพอได้เคี้ยวเนี่ย พอดีเลยครับ จานนี้ถือว่าใช้ได้เลยโอเคครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ ซุปเนื้อนะฮะเป็นเนื้อน่องก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ